สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชามะนาวโซดาสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นชาตรามือนะคะ ชาเขียวแล้วก็ชาแดงค่ะ ผงมะนาวค่ะ วันนี้เราใช้เป็นของคนอร์นะคะ น้ำเชื่อมค่ะ โซดาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมถุงกรองค่ะ จากนั้นใส่ชาเขียวลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชาแดง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน 70 ml ค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ พักชาไว้ประมาณ 3 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ยกถุงกรองขึ้นค่ะ ใช้ช้อนคนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นบิดเอาน้ำชาออกค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ 50 ml ค่ะ จากนั้นใส่ผงมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นั้นใส่น้ำเชื่อมลงไป 40 ml ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ ถ้าเราทำเองนะคะ แนะนำให้ทำเข้มข้นหน่อยนะคะ เวลาเราผสมน้ำชาโซดานะคะ จะได้มีความเข้มข้นนะคะ รสชาติจะได้อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เทน้ำชาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ ปิดฝานะคะ เติมโซดาลงไป 60 ml ค่ะ ทั้ง2แก้วเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชามะนาวโซดา ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ